สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่ผม che ark fire นั่นเองครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา เอ่อ เล่นเกมยิงปืนแนวออนไลน์นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมถ้ามีเสียงรบกวนเข้ามาก็ต้องขออภัยนะครับ โอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลย เริ่มเลยเริ่ม เอ่อโอเค ผมจะตัดคลิปไปตอนที่เกมมันได้แล้วนะ โอเค ตอนนี้เกมเริ่มเล่นแล้ว ผมมีแค่สองตัว ผมจะใช้ตัวนี้ เฮ้ย อะไรนะ เฮ้ย เจ๋ง เอาฝ่ายนี้ อืม เอาตัวนี้แล้วกัน เพเตอเตอเตอ ผมบอกความจริงเลยนะ เออเอ้ย เกมนี้ผมไม่ถนัดเลย ความถนัดมีน้อยมาก เพราะผมเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ เล่นมาเมื่อกี้นี้เอง อยู่เมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น มันใช่ที่ไหน คนละเรื่อง คนละเรื่อง นะครับ เสียงการ์ตูนน่าจะเข้ามานะ เออ ผมเปิดการ์ตูนดูอยู่ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ ผมบอกให้คุณดูไปด้วย โอเค ผมจะเบาเสียงเกเอ้ยการ์ตูนนะ โอเค เอ้ย มีใครไหมเนี่ย อยู่เมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่น อะไรวะ เฮ้ย อะไร เปลี่ยนปืนให้ เฮ้ย เนียส ผมดูเรื่องโปเกมอนอยู่ แต่ผมไม่ชอบดูนะโปเกมอนอะ แต่ถ้าใครอยากให้ cast โปเกสก้าก็ เม้นมาได้นะ เม้น เม้นเลย เม้นเลย เยอะด้วย ถ้าใครอยากให้นะ แล้วก็อย่าลืม กระทืบเลย มันผิดช่องนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิดช่อง ผิดช่อง เอาใหม่ เราช่อง che ark fire นะครับ ดังกว่าใครอยู่แล้ว เอ้ย หมูน่ะ นี่คือแก่ เฮ้ย อย่าว่าตัวเองดิเออเด้อ นี่ผมไม่ถนัดนะเกมเนี่ย ผมขอบอก บอกไปยัง ไม่รู้ ถ้าบอกไปแล้วก็บอกอีกครั้งนะครับเตือนอีกครั้งนะ นะครับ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  พวกพวกวันเดย์ฉันอยากยิงนายมากเลยพวก อันนี้คือที่จอดฮอ อ๋อเกมนี้คุณสามารถ ท่านผู้ชมสามารถโหลดมาได้นะ และเหมือนเดิมผมไม่รู้จักชื่อเกม แต่ผมจะบอกว่าให้เขียนยังไงเกมอะ เออไป เขียนไปว่า เกมออนไลน์นะครับ แค่นี้มันก็ จะมีขึ้นให้มันจะเป็นรูป เอ่อคนใส่หมวกสีเอ่อแดงๆอ่ะ โอเคนะเฮ้ย อุ้ย อุ้ย ตัวเดิมปะเนี่ย เฮ้ย เอ้ยพวก เขาจะตกใจเลย เอออะไรวะเนี่ยโอ้ย ฮ่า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 โดนเพื่อนเราฆ่าอู้มาเป็นรถถังเลยอ่ะ สมแล้วที่ผมแพ้ ที่ผมโดนมันยิงอ่ะ โอ้มันมีรถถังอ่ะ มันโกง อย่างนี้เขาเล่นไม่ได้ครับ แบนครับต้องแบนอย่างนี้ต้องแบน ยิงแหลกครับยิงแหลกยิงแหลกกลางโดครับตูม เอาไงล่ะเอาไงล่ะ อันนี้ก็มันอยู่นะเกมเนี่ย ถ้าใครเล่นเป็นนะเล่นถนัดอะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆมันถึงจะถนัดแต่ตอนนี้ผมเล่นไม่ถนัดเลย ฆ่าไม่ได้สักตัวเนี่ย อ้าวมันชนะอ้าย เออ งั้นเดี๋ยวผมเล่นอีกสักตา โอเค โอเคเดี๋ยวผมตัดคลิปก่อน แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมา โอเคกลับมาแล้วเมื่อกี้เกมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็น มันเป็นแบบเกมหยุดทำงานอะไรเนี่ยแหละ แต่ผมแก้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง เอ่อเอาไงเดเอาไงเด อืมเล่นอีกสักตาไหม จดไป คืออะไรครับ ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ ช่างมันเถอะ เออ โอเค คืออะไรอันนี้ อุ้ยได้ของดี อันนี้ยังเป็นโหมดฝึกซ้อมอยู่นะ จะมาฝึกให้ทุกคนดู เออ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 โอเค กดไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้ ขอย้ำอีกทีผมเพิ่งโหลดไปเมื่อกี้ ยังไงต่อครับ go อะไรไปไปแผล แล้วผมจะบอกครับ ว่าชื่อผมเป็นยังไง ก็คือ ชื่อ ark fire ก็ผมตั้งชื่อในนี้แบบนี้ ยังไงคืออะไร มันเป็นยังไงเกมนี้ คืออะไร มันคืออะไร มันให้ซ้อมอะไร เออเล่นอีกสักตาแล้วกันนะครับ อืม อยากเล่น โอเค ท่าน ตัดคลิป ขั้นตอนตัดคลิป โอเค ตอนนี้เกมได้เริ่มแล้ว เออ เออ ทุกคนผมมีคำถามมาทาย เป็นช่วงสนุกของคลิป ก็ ทายไปเล่นไปนะครับ คำถามของผมคือ เอออะไรนะ ปออะไรเอ่ย เสียงดัง ใช่ปะ เออ ปออะไรเอ่ย เสียงดัง ใครรู้ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้ครับ คอมเมนต์เลย โอเค แล้ว เดี๋ยวผมจะเฉลย คลิปอื่นไหม เออ คลิปอื่น เพราะว่าให้เวลา คอมเมนต์มา ค่อยเฉลยคลิปอื่นครับ เม้นต์มาครับ เม้นต์เยอะๆเลย ใครรู้คำตอบก็เม้นต์มา มันเป็นคำถามกวนนะครับ กวนธรรมดานะ ไม่ใช่กวนนั้นนะ อย่าเพิ่งคิดเป็นคำหยาบ ช่องเราไม่มีคำหยาบนะครับ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย คือผมมี เอ่อหนังสือคำทายนะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำเป็นคลิป ทำเป็นคลิปทาย ทายคำตอบ นะ เขามีแต่ทายคำถามอันนี้มาทายคำตอบ อ๋อสงสัยหมายถึงให้ทายคำตอบใช่ไหม ทายว่าคำตอบเป็นยังไง ไอ้บ้าเอ๋ยไอ้บ้าเอ๋ยไอ้บ้าเอ๋ย ได้ป่ะได้ป่ะได้อยู่ อุ้ยเกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้วเกือบจบมันเกือบจบ โดดได้ไหม โดดจะเสียเลือดไหมนะ แอม bye bye <laughs> โอ้โดดฆ่าตัวตายอีก โอ้ย แล้วผมจะ ทายคำถามกับพี่ใช่ไหมเออทายคำถามนะถูกแล้ว ไม่ใช่ทายคำตอบนะ เย้ได้หนึ่งคิวยูฮูยูฮู ฟิมาเล่ยูฮู มานี่เลยครับ ใครเจอผมมามามา มาให้หมดอย่าเพิ่งคิดไปอันนั้นอีกครั้งนะ ไปเรามา ทำท่าหยอกล้อหยอกล้อหยอกล้ออะไรก็ไม่รู้ โอ้ย เสียงการ์ตูนน่าจะเข้าอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่โปเกมอน อุ้ย มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว ตายแล้วพวก เอ้ยหน้ามืดตามัวลายตาหมดแล้วเนี่ยเล่นตา เล่นเกมเนี่ย โอ้ย จบตานี้แล้วผม จบคลิปเลยนะ เฮ้ยกล่องอะไรเนี่ย อะไรได้อะไร อืม เกมไวนะเนี่ยเกมเนี่ย เออเริ่มถนัดแล้ว อู้เริ่มถนัดแล้ว เออเกมด่านนี้ชอบนะเนี่ย มันดีมีป้อมไม่ยิง อุ้ย เดี๋ยวนะมันอยู่ไหน เฮ้ยใครยึดใครยึด อ้าวขโมยธงเหรอ ขโมยธงเหรอ ขโมยเหรอขโมยเหรอ ไอ้ขโมย ไอ้ขโมยไอ้ขโมย เออโดนไอ้ขโมยฆ่า ไอ้โจร ไอ้ขี้ขโมย เออ มันอยู่ไหน เราโดนยึดธงแล้วเหรอ ไม่ โอ้ยแพ้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ย โอเคนะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็อย่าลืม ถ้าชอบกดไลค์ไลค์ไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าถูกใจ อย่าลืม กระทืบ sub กระทืบ กระทืบเลย กระทืบ sub เยอะๆนะ ถ้าอยากให้เล่นโปเกสก้า เกมนี้อีก แล้วก็อย่าลืมเม้นมาว่า เออ ว่าคำตอบเป็นยังไงที่ผมทายไปเมื่อกี้ บ๊ายบาย